สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ Big Camera สาขาบางนานะครับ ก็จะมีน้องๆนะฮะคอยดูนะฮะ ก็ตรงนี้เราจะมาลอง test ระบบเสียงด้วยไมค์ Lavalier B-Link 500 ละกัน ลองดูว่าเสียงเป็นยังไงนะครับ อ่ะ เราประมาณนี้ลองดู ภาพโอเคนะทุกคน ประมาณนี้อ่ะ test พอละ ฮัลโหล test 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 อันนี้เป็นไมค์ shotgun ไมค์ shotgun ลองฝั่งนี้ซิได้ยินไหม test test หน่อย
สวัสดีครับ test ครับหนึ่งสองสาม
1 2 3ดูดิ shotgun จะได้ยินไหมมาลอง test test ลองไมค์กล้องระยะประมาณฟุตหนึ่ง ใช่คำว่า Saramonic ยังไง Saramonic ก็ดีกว่า shotgun มันจะมีจังหวะ อันนี้พี่บอกตรงกับการที่ใช้ GoPro ด้วย แม่งมีช็อตด้วยนิดนึง มันจะ
แหละ
มีแปะอะได้ยินเสียงแปะแปะ
เสียงมันจะนิดนึง
มันจะมีเรื่องนี้มันจุดหนึ่งที่จะเห็น นี่เราคุยชิวๆระยะนี้ด้วย ดูดิจะเป็นยังไง อ่ะ เมื่อสักครู่เราได้ test กล้องกับไมค์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไมค์ก็จะมี 3 ตัวนะครับ ไว้สำหรับใช้กับเจ้ากล้องตัวนี้เลยนะครับผม Canon EOS M50 Mark II นะครับผม เป็น gen ใหม่ที่อัพสเปคมาจาก M50 เฉยๆนะครับ อ่ะ อันแรกที่เรา test ไปนะครับ มันก็คือเจ้านี่เลย กับไมค์ตัวนี้ไมค์คู่นะครับผม หรือว่าเรียกว่าไมค์ lavalier หรือไมค์ wireless นะครับผม B-Link 500 เป็นคู่นะครับ ของเราตัวนี้เป็นคู่ก็อันนี้เป็นตัวรับ อันนี้ตัวส่งนะครับ อันนี้ต่อกล้อง ก็คู่กันเสียงเป็นแบบที่ท่านได้ยินคืออันแรกนะฮะ เหมาะกับอะไรล่ะ เหมาะกับงานสัมภาษณ์ เหมาะกับงานรีวิวด้วย เพราะว่างานรีวิวเนี่ย บางทีมันไกลไง ใช้ระยะไกลเราก็ต้องใช้เนาะ แล้วก็เหมาะกับคุณที่แบบว่าไม่ชอบอะไรเสียงแบบรบกวนเยอะๆอ่ะ มันจะเป็น noise gate อ่ะ ถ้าเป็นภาษานักดนตรีเขาเรียก noise gate หรือว่าเสียงรบกวนอ่ะ มันจะตัดเสียงรบกวนได้ดี เพราะว่าคุณดูตรงนี้มันจะมีไมค์อยู่ในตัวมันเองนะครับ แล้วก็สามารถต่อสายเป็นไมค์สายได้เป็น wireless แบบเหน็บไว้แล้วก็เอาขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ใช้ได้นะครับผม ก็ชิวๆไปสำหรับตัวนี้มันก็ผมจะใช้งานบ่อยมากสำหรับการสัมภาษณ์หรือว่าพูดคุยหรือรีวิวรถในช่องตัวเองนะครับ แล้วก็อีกไมค์หนึ่งตัวเลยก็คือไมค์ shotgun ยี่ห้อ Boya รุ่น BYMM1 นะครับผมก็ เป็นไมค์ถอดได้ขนมุ้งมิ้งตัวนี้ถอดได้นะครับแต่การที่มีขนมุ้งมิ้ง เพื่อให้กันพวกลมนะครับผมหรือว่าเสียงรบกวน ได้นิดหน่อยเหมาะสำหรับอะไรล่ะแบบนี้มันก็เหมาะสำหรับคนที่ใส่ vlog นะครับอย่างนี้เลย นะครับใส่ vlog ดีใช้คำว่า ผมจะบอกว่ากล้องตัวนี้ ใช้ vlog ผมจะเอาเจ้าเนี่ยติดกระเป๋าอยู่ตลอดเวลาบอกไว้เลยนะครับผมนับจากนี้จะเอามันติดกระเป๋าตลอดเวลาเพื่อเป็นไมค์หลักในการ vlog เลยนะครับหรือว่าในการทำงานไมค์ shotgun มันดียังไงการที่เราใส่ขนมิงนะครับมันก็จะ ช่วยในเรื่องของตัดเสียงลมเสียงรบกวนตัด noise gate ได้นิดหน่อยแต่ก็ยังเก็บบรรยากาศได้ ภายรอบข้างได้นะครับเป็นตัวที่2ที่เรา test นะครับก็มันจะเป็นการรับเสียงจากด้านหน้าอย่างนี้โดยตรงอย่างนี้เลย ด้านข้างบ้างสี่ทิศนะครับแต่ไม่สามารถรับเสียงด้านหลังได้นะด้านหลังรับไม่ได้นะแต่ถ้าพูดจริงๆแล้วเราพูดดังๆไปมันจะเข้าด้านข้างหมายความว่าเสียงมันก็จะเบาๆนิดนึงไม่ได้ดัง นะครับผมตัวนี้นะฮะก็ อย่างที่บอกเหมาะสำหรับเดิน vlog มากๆตามท้องถนนอะไรเงี้ยชิลแต่ถ้า คุณรำคาญเรื่องเสียงรถท้องถนนแออัดอย่างเช่นเส้นแบบเยาวราชไปเลยอ่ะก็ ให้แนะนำเป็น ไมค์ wireless ดีกว่านะครับคลิปที่3ที่เราให้ท่านชมไปก็จะเป็นคลิปของ ไมค์จากตัว กล้อง Canon EOS M50 Mark II เลย นะครับผมส่วนตัว ไม่ใช้แน่นอน <laughs> ส่วนตัวไม่ใช้แน่นอนจะไม่ใช้ไมค์จากกล้องเลย จะไม่ใช้เลยเพราะว่า noise gate เยอะมากถ้าลองกลับไปฟังดูนะครับ noise gate เยอะมากแต่มันเหมาะ กับคนที่ชอบเก็บบรรยากาศหรือว่าแบบถ้าเอาตามท้องทะเลใช่ไหม มันก็จะมีเสียงลมเสียงคลื่นอะไรอย่างเงี้ยป่าเขาลำนำไพรมันก็จะมีเสียงนกเสียงแมลงอะไรอย่างเงี้ยหลีดหลิงเลียไรประมาณนั้น ก็จะเหมาะสำหรับคนที่ชอบแนวธรรมชาติมากกว่าถ้า vlog ตามธรรมชาติอ่ะเพื่อเก็บบรรยากาศโดยรวมเยอะๆมากกว่าเสียงที่ตัวเองจะพูดเพราะว่า เก็บเสียงพูดกับเสียงดังๆไม่ได้เหมาะกับอยู่ในป่าจริงๆไมค์ที่ติดกับกล้องอ่ะที่ไม่ใช่ไมค์ shotgun อ่ะไมค์ติดกล้องเลยอ่ะ มันจะเหมาะมากกว่า เนี่ยแค่เนี้ย มันก็จะมีไมค์ของมันมันจะเหมาะมากกว่าสำหรับ คนที่เข้าธรรมชาติจริงๆนะครับธรรมชาติเลยอ่ะ เหมาะมากๆแต่ไม่เหมาะสำหรับคนที่แบบคุณจะไปเดิน vlog ตามท้องถนนข้างทางไม่ได้เลยเสียงรถแบบ หนวกหูมากนี่ขนาดผม vlog อยู่ใน test ให้แบบอยู่ในห้างเลยนะ อยู่ในห้างมีเสียงเพลงห้างโหเสียงเพลงเข้าดังมากนะครับ ไม่เหมาะไม่เหมาะ ก็แล้วแต่ทุกท่านจะเลือกละกันนะครับว่าคุณจะชอบไมค์กล้อง ไมค์ shotgun หรือว่าเป็นไมค์ wireless lavalier ประมาณนี้นะครับ ก็เลือกดูเอาว่า ตัวเรากับการทำงานของเราสถานการณ์ที่จะใช้มันเหมาะกับกล้องแบบไหน หรือว่าเหมาะกับไมค์แบบไหน แต่เรื่องไมค์ผมบอกเลยว่า shotgun สำหรับกล้อง Canon นั้น ผมพกติดตัวแน่นอนอยู่ในกระเป๋าแน่นอนส่วนเจ้านี่ จะเอาไว้แล้วแต่งานถ้ามีงานสัมภาษณ์จริง ๆ หรือว่าเป็นการรีวิวต่างๆ จริงๆ ผมจะใช้มันนะครับ เพราะฉะนั้น เสียง ต่อไปนี้ ในการทำคลิปต่างๆนะครับ ของช่อง Bat Number Rider นะ คุณก็จะได้ยินจากเจ้านี่ shotgun นะฮะ ซึ่ง shotgun อยู่กับเราตั้งแต่แรก ตั้งแต่ทำคลิปแรกๆ โดยการใช้GoPro ก่อนที่จะมีเจ้า Saramonic ตัวนี้มาอีก shotgun มาตั้งแต่แรกแล้ว เราไม่เคยใช้เสียงจากตัวกล้องเลย นะครับ เพราะไม่ชอบนะฮะส่วนตัวไม่ชอบเลยเสียงรบกวนมันเยอะมากอ่ะหากใครไม่ชอบเสียงรบกวนทำตามคำแนะนำอย่างที่บอกนะครับ เป็นใช้ ไมค์ Wireless หรือ shotgun นะครับ ใครอยากได้บรรยากาศก็กล้องเพียวๆ ไม่ว่าคุณจะใช้เป็นกล้องโทรศัพท์กล้อง GoPro หรือว่าจากกล้องจริงๆ ก็ ไปทางนั้นดีกว่านะครับอ่ะไปแล้วจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วดีกว่าเนาะวันนี้ก็ดึกมากแล้วมารีวิวช่วงดึกด้วยนะครับ อ่ะหากใครชื่นชอบกดติดตามกด Subscribe ได้เลยนะจ๊ะกับช่อง Bat DrummerRider นะครับ ไปละวันนี้ก็สวัสดีครับ